ว้าในเว็บไม่มี comp เวลคอร์ดผมเลยนะที่ผมเล่นนะครับอัศวินเวลคอร์ดในเว็บไม่มีอันนี้สองร้อยโค้มที่แท้จริง ได้หลอดว่าได้หลอดว่าอ่าผมอยากได้สี่บาทอะหนึ่งสองสามผมต้องขายสี่ตัวนี้ว่ะไม่ได้ อ่าอัพทัน อัพทันแต่ตัวละครมัน มันไม่หมุนมาให้ว่ะ
NaKaMa.
มี comp อะไรสู้ legend comp ได้บ้างมันจะมี comp ที่สู้ legend comp อีกเหรอ oh my god ปวดหัวเลยอันนี้ปวดหัวเลยคือ legend มันคือแบบมันมันมันแทบจะที่สุดแล้วอะแล้วมันยังมี comp ที่สู้ legend อีกเหรอแปลว่าเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์แปลว่าอะไรอะ เหมือนมึงถามว่า comp ที่เก่งที่สุดมีอะไร comp ที่ชนะเก่งที่สุดได้ไหมครับอะไรเงี้ยอะไรวะ ใช่ comp legend เหมือนกันสู้ได้ชื่องงสัตว์เลยคำถามแม่งงงในงงชิบหายเลยอะมันเป็นคำถามที่งงมากเหมือนคุณถามว่าแบบอูเซนโบที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกใช่ไหมมีใครวิ่งเร็วกว่าอูเซนโบไหมครับผมจะตอบได้ไหมเสือชีต้าเออเสือชีต้าวิ่งเร็วกว่าตอนนี้ผมตั้งบอร์ดด้วย สเปลเวฟไม่มีคนเล่นสเปลเวฟเหมือนเดิมเลยเกาหลีไม่เล่นสเปลเวฟกันมาสบายเฮ้ยคนนี้สองดาวสองตัวแล้วก็มียี่สิบบาทนะ ดวงแม่งอย่างส่งอันนี้ดวงแม่งอย่างส่งแต่หลิวได้นะเอามาทำสเปลเวเบอร์ครับเฮ้ยเราเล่นอะไรแปลกๆดีกว่าเออสเปลเวฟสี่โดยที่ไม่ใช้ซิกอะครับเพราะว่าซิกมันกระจอกสุดในสเปลเวเบอร์แล้วให้ใครเป็นสเปลเวฟอะนั่นคือคำถามอ๋อคาม่าไงคาม่าแต่ถ้าให้อัศวินเป็นสเปลเวฟเราก็จะอัศวินหกได้ปะ นี่เนี่ย เราก็จะอัศวินหกได้เหรอแต่ไม่ได้ต้องเวลเก้านี่หว่าอยากได้ emblem สเปลเวฟอีกอันหนึ่งผมอยากเล่นสเปลเวฟหก <laughs> มันต้องสเปลเวฟหกแล้วคนดูตะหลิวมาอีกอันหนึ่งอ่ะเนี่ยตะหลิวมาอีกอันหนึ่งสเปลเวฟหกสเปลเวฟหกอัศวินสี่แน่จริงๆผมถ้าผมได้ตะหลิวมาจากเวฟคลักอีกนะมันคือแบบพลังอะครับสเปลเวฟสี่ละ <laughs> โคตรคอนเทนต์อะไอ้ถ้าได้ตะหลิวจากคลักเมครับ ภาวนาทุกคนเรามาสวดภาวนากันดีกว่าสเปลเวฟหกสตาร์ท เอ พี เจ็ดสิบแค่สตาร์ทก็เจ็ดสิบแล้วอะครับสตาร์ทเจ็ดสิบแล้วทุกครั้งที่ใช้บวกทีละสิบ สิบ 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 สิบไปเรื่อยๆก็ตะหลิวชอบมาจากคลักถูกปะคุณลองคำนวณความเป็นไปได้ดิทุกครั้งที่ได้ตะหลิวนะชอบได้จากคลักไม่รู้เป็นอะไรคือถ้าไม่ได้จากคลักก็คือจะไม่ได้แล้วก็คือจะเราจะไม่เห็นตะหลิวแล้ว ถ้าได้จากพวก wave monster นะแบบดันคิดหนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง หนึ่งขีดสามอ่ะผมไม่เคยได้ตะหลิวเลยนะโอกาสที่ได้ตะหลิวเยอะที่สุดจากประสบการณ์ที่เล่นมาห้าสิบปีนะครับคลัก เกมเปิดไม่ถึงสามปีเฮียกูเล่นมาห้าสิบปีสีทองมาโอบสีทองอันนี้สีน้ำเงินน้ำตาสีทองสีทอง โอ้ หมดละหมดละความหวังผมหมดละเฮ้ยคาม่าว่ะคาม่าสเปลเวเบอร์ป่ะแต่คาม่ามาไวจังวะ วายูมาไวไหลแดดผมกำลังคิดอยู่ถ้าเกิดเราเอาคาม่าลงไปข้อเสียคือเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้อัศวินสี่แล้วเราจะไม่ถึก late game เราจะเล่นยากแต่เราแรงแต่มันแรงมากเลยนะไม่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 เราจะไม่โลภ damage แต่หรือผมออกเว็บมาครับใช่เหรอไม่ไม่มีคนเล่นเสริมเวทโอ้โหอันนี้สโลโลสโลโลคลาสสิกไม่มีครับสเปลเวฟไม่มีเลยเฮ้ยคนนี้มังกรว่ะมังกรนักสู้อันดับที่สามด้วยถ้ายิงทีเดียวตายเราก็ไม่ต้องการความถึกครับตีนี้ก็เจอป่าปลายนะสำหรับคาซิก เอ่อ slow roll ครับ อีกชิ้นหนึ่งเขาน่าจะใส่ Infinity Edge เฮ้ยดนตรีหยิบตะหลิวอีกอันหนึ่งไหมหยิบตะหลิวคือคอนเทนต์ครับ ไม่รู้มีป่ะนะ ถ้ามีผมจะหยิบนะ ผมอยากได้ Spellwave หก is the content แล้วอะไรต่อ Spellwave หก การเล่นเสริมเวทเสกเวลคอร์ดโชว์หน่อยครับ <laughs> คุณตาตึงกับเดเวนเหรอ มันต้องเลเวลเจ็ดก่อน มันต้องเลเวลเจ็ดก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตอนนี้เลเวลหกอยู่ครับ โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันมันน้อยเกินไป มันยากไปในการ roll หาตัวสี่บาทนะนี่ตะหลิวปะเฮ้ยตะหลิวเวลคอร์ดทุกคนทำใจดีๆไว้ ออกรอบสองเฮ้ย เฮ้ย สเปลเวเวอร์หกครับน้องๆ สเปลเวเวอร์หกครับ เฮ้ย อันนี้ใส่ได้เลยนะหกตัวนะนะห้าใช่ปะแล้วก็ใส่ <laughs> ใส่ไดอาน่าผมไม่อยากให้ไดอาน่าเป็น Spellweaver เลยอะไดอาน่าไม่ควรเป็น Spellweaver เอ้ยเลียวน่าขออภัยเลียวน่าเลียวน่ามันควรเป็นกาลิโอครับเนา Spellwave ยังดูดีกว่าเลยครับ เดี๋ยวเราดูของแสงกัน เรามีโชจินแล้วนะ ของแสงที่ดีที่สุดนะครับ พวกคุณก็รู้ว่ามันคืออะไร ของที่ดีที่สุดไม่มา ดีสุดคือกากอยแบรนด์ป๊อปปี้ อัพเวลอัพเวลมันต้องเก็บไว้ให้กาลิโออย่างเดียวเลยอ่ะ อันเนี้ยดาบใส่เวลคอร์ดไว้ได้ก่อน เราทำกันเบสเวลคอร์ดยังไงก็ต้องมีกันเบสครับ คือตอนนี้ถ้าใส่หกมันแรงมากนะไม่เป็นไร รอได้ก่อน ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ใกล้ตาย ยังไม่ใกล้ตายเหรอวะหรือหรือสี่สิบหกนี้หรือหรือ อืม ภูมิอีกอันเหรอ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยได้นี่ไง <laughs> พอแล้ว ไปไหนอีกอะ Spellwave เกินแล้วเนี่ย ก็คือเอาซิกออกวะเอาซิกออกไม่เล่นเนี่ย อ่ะ <laughs> เก้า Spellwave อย่างโยนเลย item กูอย่างโยนเลย โคตรโยนเลยหยิบ Spellwave เหมือนกันหนึ่งอะโอ้แล้วอย่างแรง Spellwave หกสี่พันแล้วอะเฮ้ยเวลคอนหนึ่งดาว damage สี่พันสี่พันนี่มันเท่ากับสามดาวนะครับ โอ้โห item item ไม่มี item เวลคอร์ดเลยอะอ๋อเฮ้ยหมันน้ำตาได้เผื่อเอ่อทำกาลิโอเผื่อทำไอ้นี่ได้ครับ เอช โอ เจ ทำเวลเลย <laughs> สเปลเวอร์เจ็ด สเปลเวอร์เจ็ด ไม่เอาซิกออกอะไม่รู้อะไรลงอะไม่รู้จะเอาอะไรลงอะเอาซิกไว้ปั๊ม Spellwave ไงโถ mana น้อยๆเนี่ย สตาร์ทพันเก้า holy shit สองพันแล้ว อุ้ย แรงเลยขนาดนั้นน่ะแรงเลยขนาดนั้นน่ะแม่งสตาร์ทแบบยังเดือดอะสตาร์ทเดือดจัดแต่ผมลงแอดเพื่อเอามังกรได้นะลงแอดแทนแทนแบรนด์แทนแบรนด์น่าจะ work กว่านะได้มังกรครับเอาตังเอาตังเอาตังดูดิสตาร์ทพันห้าครับหนึ่งดาวสตาร์ทพันห้าครับเออสตาร์ทแม่งแรงกว่าสองดาวแล้วอะไปพันหกพันเจ็ดละมีคนปั๊ม stack ให้อยู่พันแปดสองพันสองพันสองพันสามพันแล้วสามพันสามพันสี่โอ้โหไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อน สามพันหก สามพันหกเดี๋ยวฉีดไม่เข้าเลยเท่าไหร่ละสี่พันโอ้โหถ้าเมื่อกี้ถ้าฉีดแล้วมีการเบรดอะ โคตรแรงอะ ล็อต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 มากันเบรดแล้วครับคือแค่ไปขวดผมสองดาวอะรู้เรื่องครับผมบอกเลยรู้เรื่องนี่ขนาดมีแค่ของปั๊มมานะ ใส่ไปเลยถุงทองได้อะไร เดี๋ยว <laughs> อย่าบอกนะ <laughs> โคตรปั่นจังหวะเนี้ย คอนเทนต์อย่างเดียวแล้ว สเปลเวเวอร์เจ็ดลงแบนผมได้แปดอ่ะฉีดโอ้ เท่าไหร่อ่ะสี่พันสาม แรงไปแล้ว แรงไปแล้ว ห้ามนามาที่ครับเชื่อแรงมาก เราต้องเปลี่ยนตัวละครไปเลยดีวะสตาร์ทเท่าไหร่ตอนนี้พันหกนะครับ พันหกไปปีดปีดแรกสองพันสี่ปีดแรกสองพันสี่ปีดที่สองกำลังจะมาสามพันละ สามพันละสามพันหก ปีดปีด โอ้โหโดนนูนูแดกเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วโลโลเปลี่ยนตัวละครแล้วเอาสเปเวิร์บอื่นลงดีกว่า แบนสอง
이제 우리의 용기를 보여줄
คาม่าสเปลเวฟเดี๋ยวโลโลต้องโลต้องโลหมดแล้วนะโลหมดเพื่ออัปเกรดสองดาวครับ เอช โอ เจ คาม่าได้กาเลนวะ กาเลนวะคุณผู้ชม กาเลนวะครับคุณผู้ชม ไททันแล้วก็ เอช โอ เจ คาม่าทีนี้ก็แค่โลโลสองดาวป๊อปปี้นี่เราลงทำอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเนา ขอสองดาวหน่อยดิ ได้เทปสองดาวเฮ้ยโดนเวโก้ดูดฝ่ายเอ้ยการเล่นสับทีเท่าไหร่สับทีละแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต้องเอาตัวมาปิดต้องเอาตัวปิดต้องเอาตัวมาปิดไม่ตอนนี้สู้ไม่ได้เพราะไม่สองดาวด้วยแหละแต่ต้องรีบโลแล้วต้องรีบโลแล้ว มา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 เฟลเวเวอร์เจ็ดอัศวินสี่ คาม่าครับ กาลิโอสองดาวขอบคุณครับ ซิกกาลิโอ คาม่าเวลคอร์ดไปไหนอ่ะ โหอืม ทำไมผมไม่เอาแบนแทนซิกวะผมลืมเอาแบนแทนซิกผมขายคาม่าด้วยอืมตัวอะไรลงเพิ่มได้เร็ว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 ต้องเอาแบนออกสเปลเวฟหกนั่นแหละเอาแบนออกเอาแบนออกเอาซิกออกลงไปปุยได้อินโวกเลือดไม่พอเลือดไม่พอเลือดไม่พอไม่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 ลงไปปุยมันใช้เลือดเยอะเกินไปครับไม่พอไม่พอ นี่เล่นงี้ดีกว่าคาม่า
이제
เนี่ยเป็นงั้นคาม่าสองดาวแล้วนะไซล่าสองขายกาลิโอซื้อกาเลน ขายแจ็คอ่ะขายนี้ขายนี้ซื้อนี้ ขายนี้ซื้อนี้ โอ้เป็นงั้นคาม่าสองแล้วครับมาสเปล perfect comp อยู่ SPEC perfect comp อยู่ชิบหายคาซิก อุ้ยฉีดไม่ทันเฮ้ยผมลืมปิดอีกแล้ว เราโมเดลโลหาดูกาลิโอหิวมาเมื่อกี้ดิ ดูกาลิโอหิวมาเมื่อกี้ดิ <laughs> หิวเท่าไหร่เนี่ย damage สองร้อยสามร้อยกว่าต้องเวลคอร์ดสองคาม่าสองอะสบายเลยเหลือแค่เวลคอร์ดคาม่ากาเลนไม่จำเป็นแทร็ปคอได้เอ้ยไอเนี่ยแบนชีคอได้ครับเอามากัน skill ทีหนึ่งมีคนเอาไปแล้ว Redemption Redemption คาม่าให้คาม่าไปฮิวตัวข้างหลังแล้วโดนความเสียหายน้อยลงเดี๋ยวต้องเอาไซล่าไปริมแล้วก็เอาที่เหลือมาปิดเอากาลิโอไปยืนคนเดียวโอเคผมมีสเปลเวฟสี่อันนะหนึ่งสองสามสี่ <laughs> แล้วก็ตัวหลักอยู่แค่สองตัวห้าหกกาลิโอสายนี้ เออเร็วสองดาวแล้ว กาเลนสองดาวก่อนคาม่าอีกนะใช่คาม่าสองถ้าผมไม่กดขายผิดไม่เป็นไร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 คนดูไม่เป็นไร กาเลนสองแล้วกาเลนนี่แหละสเปลเวเวอร์ที่แท้ true do you know ความแรงของสเปลเวเวอร์หก กาเลนโดดสับทีหนึ่งดิเฮ้ยเชื่ออ้าพวก <laughs> ดูโลกาเลนดิดูโลกาเลนดิ โลกับเต็มหลอดอะ ฉีดเท่าไหร่แล้ว ฉีดสามพันแปด สามพันแปด มึงฆ่ากาลิโอกูไม่ได้อะ You cannot kill my Galio you know you know you know ฉีดไปห้าพันแรงกว่าสามดาวอีก ดู damage กาเลนอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย You cannot kill my comp ครับ cannot kill my comp ผมอยากรู้ว่า damage รีสาร์ทสตาร์ทเท่าไหร่สองพันสาม ฉีด ฉีดที่สองพันเก้า หูหาทั้งตี้ กาเลโอไปไหนแล้ววะกาเลโอผมตายเหรอเอ้ยเหลือกาเลน มันฆ่ากาเลนเราไม่ได้หรอกฉีด ห้าพันห้าพันห้าพัน คาม่าโคตรแรงคาม่าเม็ดเท่าไหร่อ่ะคาม่ามันอ้ากดดูไม่ได้คาม่าสตาร์ทลูกละห้าร้อยห้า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 หนึ่งนะสตาร์ทลูกละห้าห้าหนึ่งจูเกาอะครับ จูเกาอะครับ จูเกาอะครับ ใส่กาเลนครับ <laughs> เออว่ะกาเลนแบบโดดสับหายเลยปะแบบ โอ้ยสตอง สตรองสตรอง ไม่ต้องโลแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้จะโลไปทำอะไรแล้วอะโลก็ได้แค่เนาสองนะครับ ที่เหลือมันแบบอาหารเนาสองก็ได้อะ โลเหลือสิบบาทโอเคนั่นแหละ มาเฮ้ยลุงอรุณเยอะจังอะคนเนี้ยลุงอรุณเก้าเหรอไม่ใช่คนไหนวะลุงอรุณเจ็ดลุงอรุณเจ็ด ฉีดก่อนขอฉีดก่อน ขอฉีดทีขอฉีดทีเดียวอุ้ย คุณเห็นการเล่นสับเมื่อกี้นี้ปะ <laughs> มือ หมื่นสี่คืออะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ หมื่นสี่เมื่อกี้คืออะไรแล้ว top four แล้วอ่ะไอ้นี่ปะทะเก้าเหรอเอาว่ะแต่ละคนมันช่างโซ โอ พี โซ โอ พี สองดาวแม่งแรงอย่างกับสามดาว โอ้โห ความแรงนี้ท่านได้แต่ใดมาเฮ้ยมีมันมาดูด เฮ้ยถ้ามันดูดไปอย่างเงี้ย สเปลเวฟ จะส่งผลต่อตัวที่โดนดูดหรือปะผมอยากรู้ว่าอันเนี้ยโห พังหมดเลยพังหมดเลยเฮ้ยเหลือกาเลโอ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  อย่าเพิ่งตาย โอเครอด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 ไอ้เชี่ยสู้เวโก้ไม่ได้ต้องเอากาเลโอลงมา taunt เหรอ top three top three top three อืมนอกนั้นเป็น assassin อันนี้เป็นเวโก้ ยืนริมให้หมดเลยเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละยืนเงี้ยแหละไม่ต้องโยกหนีครับยืนยืนอุดรูเงี้ยแหละอีกตี้เขามันเป็นเวโก้อะเวโก้เป็น key หลักถ้าเวโก้ดูดได้เนี่ยเห็นปะถ้าโดดมาเงี้ยกาเลโอ taunt หมดเลยเนี่ย ลูบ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 รูเนี่ยกาเลโอ taunt หมดเลยครับ เอวิ taunt กาเลโอวันดาบเอ้ยไม่ใช่กาเลโอกาเลนดูเลือดกาเลนดิไอ้ดูโล่กาเลนดิ นี่โล่มึงเหรอ ไม่เรียกว่าโล่อะไม่เรียกว่าโล่ครับเหลือตี้ปะทะเก้าจูเกาจูเกากาเลนจูเกากาเลน <laughs> จูเกากาเลนครับเขาจะเอาเวโก้มาดูดเราใช่ไหมเนี่ยเวโก้จะดูดกาลิโอหรือไม่ก็หรือไม่ก็นอติลุสจะไหวปะวะเนี่ยเขาพยายามเอาเวโก้มาล้วงครับเทรดไม่เดิน โอเคตีเทรดตีเทรดตีเทรดรอดรอด ปล่อยเทรดไป ฉีด แต่มันจะ hook มาไม่ได้ hook ไม่ได้ hook เวโก้ตายปะเวโก้ยังไม่ตายเลย ได้ปะได้ปะได้ปะ มาดิมาดิ ผมอยากได้ เวลคอร์ดอะครับ ไม่ได้เวลคอร์ดเลยอะ ต้องยืนอย่างเงี้ยแหละยืนอย่างเงี้ยแหละยืนอย่างเงี้ยแหละถูกแล้วไหวเอาวะไหวเอาวะ ปะทะเก้า วี เอส เสริมเวทหกครับ อันนี้มันภาพเดิมปะเชี่ยมันตีกาเลน มันตีกาเลน อยา กาเลนไม่ตายกาเลนสับมึงดูโลกาเลน มึงดูโลกาเลนเพื่อนที่หนึ่งไปเลย กาเลนแม่งรอดแล้วโดดมาสับไปแกจ้ว โอ้ย ก็สำหรับ สเปลเวเบอร์ นะครับเป็นคอมที่สุดโหดนะครับอย่าลืมไป เ, เล่นตามกันครับผม ใครจะไปเล่นตามมึงวะพี่